เคก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาเล่น Roblox กันนะครับ ในแมปที่มีชื่อว่า Police Tycoon ก็ห่างหายกันมานานเลยนะครับผมก็บางคนคิดว่าร้าง ใช่ครับมันร้าง แต่ที่กลับมาไม่ใช่อะไรนะ คือหนึ่งเลยคือมันไม่ค่อยมีอะไรทำตอนนี้ก็เริ่มได้แล้วนะ ก็อย่างที่ผมบอกเลยนะฮะเสียงอะไรวะคือ มึงเงียบๆดี โอเคนะฮะ อย่างที่ผมบอกเลยนะว่าผมจะอัดคลิปเฉพาะตอนที่ผมความรู้สึกอยากอัดนะ เพราะว่าถ้าผมไม่ได้รู้สึกอยากอัดคลิปมันจะไม่สนุกนะฮะ ไม่เชื่อลองไปดูคลิปเก่าๆได้ไม่มาดูมาเรามาเข้าคลิปกันเลยนะฮะก่อนเหมือนเดิมก่อนที่เราจะเข้าคลิปขอฝากกันช่วยกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ โอเค ถ้ากดแล้วขอให้ชมคลิปสนุกครับผม บ๊ายบายโอเคนะฮะ ก็ตามหลักเกมแนว tycoon ทั่วไปเลยนะฮะ เราก็ต้องมาเอาเงิน มันบอกว่า โอ้เสียงดัง บอกว่าเคคิดให้เด็กน้อย เมื่อเรานั้นมีอาชญากรมากมาย เราต้องการ we need to help capture him กุมขัง ไม่รู้นะ capture แปลว่าถ่ายรูป ผมไม่รู้เหมือนกันนะขอโทษนะ ผมกลางอังกฤษนะ <laughs> กูแปลไม่ออก กูลาเมโชกูแปลไม่ออก ขอบคุณครับพี่ตำรวจ ผมจะไม่ลืมบุญคุณพี่เลย อันนี้ล็อบบี้ อุ้ยเนี่ยมันบอกเลยนะว่ามันจะสร้างไงกำแพง เย้ ผมได้ประตูมาแล้ว คุกผมมีความปลอดภัยสูงสุดนะฮะ ถ้าเป็นกราฟก็แบบขึ้นสูงเลยนะฮะ บอกแล้วผมกลางอังกฤษนะ นะฮะ Red Pudding นะ โอเค ห้องขังแรกเรามาแล้ว เย้ ต่อไปข้างในมีอะไรอ่ะ โอเคนะฮะ ก็กันนักโทษหนีนะ ก็คือเผื่อมีนักโทษปีนหน้าต่าง อย่างเงี้ยแหละนะ <laughs> นะต่อไปล็อบบี้อ่ะทีวี โอเค ติดทีวีให้มีดูดีขึ้นมาเลย อันนี้อะไรล็อบบี้ โอเค อุ้ย พืชธรรมชาติสวยงาม เราไปดูดีกว่านะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจของเรานั้นนะฮะ เงินเดือนฟรีนะฮะ เงินเดือนฟรีนี่คืออะไร ก็ตามชื่อที่ผมบอกเลยฮะ ก็คือไม่มีค่าแรงให้ ขอเบอร์3ดิ ขอเบอร์3ดิ ติ๊กแต๊ก ติ๊กแต๊ก ไป เร็ว เร็ว นี่คือการจับกลุ่ม อย่าขยับ เราล้อมไปหมดแล้ว ไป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 นะฮะ โอ้เย้สร้างที่คุกขังนะฮะ เฮ้ย เกมหนุกว่ะ ผมขอจ้างนายตำรวจเพิ่มแล้วกันนะฮะ อันนี้ไม่รู้เอาไปทำอะไร อ๋อ โอ้อ๋อไปงั้นแหละ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันคืออะไรนะฮะ เรามาสร้างคุกเราต่อดีกว่านะ อันนี้ก็คือที่วางของนะฮะ นี่ก็ที่วางของเหมือนกัน อันนี้ hallway เอาไฟตรงกลางนะฮะ hallway นี่ก็คืออะไรวะ ไม่รู้นะ เฮ้ย ลิฟต์ มีด ผมรีบสร้างคุกดีกว่านะผมจะได้ จุนักโทษได้เยอะขึ้นนะ แล้วผมก็จะขูดรีดเนื้อจากมันเลยนะฮะให้แบบ ให้ญาติของโจรนะแบบเอาเงินมาให้ผมนะฮะก็ อันนี้ก็หยอกเล่นนะฮะเราอย่าไป หยอกเล่นนะหยอกเล่นนะ หยอกเล่นยังไงให้เสี่ยงโดดนะฮะ หยุดอย่าขยับ ไม่เอาอ่ะเวล3ม็อบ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  เย้ ผมมาหาว่า เอาผู้หญิงดีว่านะ จับผู้หญิงสักหน่อยพอดีคุกผมให้คุกผมมันกระชุ่มกระชวยหัวใจนะนักโทษผมมันแบบ เฮ้ยเออเฮ้อเฮ้อเฮ้อ เฮ้ออะไรอ่ะ ยังไงกันแน่เนี่ยกี่เอ็มครับไอ้นั่นมันโปรครับควับไปวับมาไม่หยุด คนนี้คนนี้ อ้าวไม่ได้นะ ถือปืนนะผมจะเล็งคนถือปืนไว้ส่วนใหญ่นะเอ้ยอ๋อกำลังจะไปปล้นใช่ปะเอ้ยนั่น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  ปึ๊บ โอเคได้แล้วนักโทษคนหนึ่งนะไป เก็บเงินเก็บเงินเก็บเงิน เฮ้ยมึงใครเนี่ย แล้ว เข้ามาทำสอนอเข้ามาสอนอผมมีเรื่องอะไรหรือเปล่าเฮ้ยโอ้เอามาดิมาดิ บีบีสมจริง ปัญญาอ่อนเงิน300ผมซื้ออะไรได้บ้างอ่ะอันนี้ซื้อได้นะไฟ ไม่อันนี้ห้องขังนะฮะ โอเค100สร้างกำแพงนะฮะ เย่ โอเคผมว่าผมไป หาผู้ร้ายจับดีกว่า ผู้ร้ายที่มันวับวาบได้นี่คือผมต้องทำไงอ่ะอุ๊ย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 มาเฟีย ผมจับมาเฟียไว้ทุกคนผมจับมาเฟีย นี่ ผมจับระดับมาเฟียได้อะพวกผมอะยิ่งใหญ่เลยบอกเลย ประกันรุ่นนี้ประกันทีหลักล้านอะผมบอกอะแค่นั้นแหละ ไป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 เรารีบพามาเฟียไป ในที่ที่เขาควรอยู่ดีกว่าไม่ใช่สิ ก็คือเขาทำความผิดนะฮะเราก็ต้องจับนะ เราเห็นใครทำความผิดเราอย่าอยู่เฉยนะ โอ้โหผู้ร้ายเวลศูนย์ คือยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาผิดหรือเปล่าอ่ะไอ้ผู้ร้ายเวลศูนย์อ่ะคือมันจับง่ายอ่ะ โอเค สร้างปุ๊บ อันนี้ไม่รู้เขาเรียกว่าห้อง อ๋อ ห้องซ้อมยิงปืน เออ ไม่ใช่ดิ อ๋อ ห้องอาวุธ รักตายเลยอ่ะ ต้องอย่างนี้ดิ โอเค หยิบ unlock new gun เย้ ผมได้มาแล้ว ปืนอะไรอ่ะ ปืน UMP เหรอ ผมไม่รู้นะว่าเขาเรียกว่าปืนอะไร เพราะผมไม่ได้ช่ำชองเรื่องปืนอะไรขนาดนั้นนะฮะ ใครรู้ก็ สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะฮะ ครับผม ไปไปจับผู้ร้ายผู้ร้ายผู้ร้ายหยุดอย่าขยับนี่คือการปล้น เอ้ย นี่คือการจับกุม แป๊บนึงผมขอหาผู้ร้ายที่มันเหมาะสมนี่ เอ้า เวลหนึ่งจำไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแก้ผ้าในที่สาธารณะผิด แต่จริงเขาไม่ได้แก้ผ้าหรอก เขาไม่ผิดหรอก ยัดข้อหา ล้อเล่นนะ คือเขาก็มีความผิดแหละ ถ้าไม่มีความผิดจริงผมจำไม่ได้หรอกฮะ ก็เกมมันสกิปมาอย่างเงี้ยนะ ม็อบแก๊งบุกโจมตีเมือง เฮ้ย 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 มีการ จลาจลเกิดขึ้น มีม็อบเกิดขึ้น ไป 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 จลาจล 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 ผมดูมันเรียกว่าอะไร ม็อบ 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 ม็อบเวล5โอ้ ผมคิดว่ากดขาเป็นการยิง ต้องกดรัวๆ เรียบร้อย ผมจับได้แล้ว หัวหน้าม็อบ ม็อบนี่มันแปลว่าอะไรอ่ะ ไม่ใช่แบบม็อบแบบม็อบที่คนไทยเรียกกันใช่ไหม แบบมีการม็อบกันหน้าสภาอะไรพวกเนี้ย เฮ้ย ตอนนี้ผมมีเงินทั้งหมด 2,700 นะครับ ผมสามารถซื้อ ที่เสกรถได้แล้ว โอ้ย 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 รถเท่นี่หว่า กด E เป็นการเปิดไฟ พึ่งปล่อยอ่ะ ทำอะไรวะเพื่ออะไรวะ อ๋อ อุ้ย ม็อบเวล5 อุ้ย ทำไมนักสั่นวะ โอ้ย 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 หลบหลังรถ ผมยืนแรกอะ ถ้าเป็นในชีวิตจริงคือ ตัวกูโดนยิงพรุนไปแล้วอะ แสดงว่ามันต้องมีที่อื่นอีกดิ ไม่งั้นถ้ามันมีแค่นี้มันคง ไม่แคบไปหรอ เพื่ออะไรวะ รถอะ แสดงว่ามันน่าจะมีที่อื่นอีกนะ แต่ผมไม่รู้ ผมอยากพาผู้คุม นี่คุกผมน้องเบ้า เฮ้ย ดีไหมเจลดูด โอ้ย คือเขา ผมมึนนะ คือเขามาขังในห้องขังผมอะ รีเซ็ต เป็นผมผมเขินนะ งงเลย ตำรวจสภ.ไหนเนี่ย อ๋อ ผมมาผิดที่ครับ เฮ้ย สร้างชั้นใหม่ได้ จ้าลูโอเค ก็คลิปนี้หอมปากหอมคอไว้เพียงเท่านี้นะ โอเค ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าอยากให้มี part หน้า ก็ไม่น่ามีแล้วนะ ไอ map เนี่ยไม่น่ามี แต่ถ้าเป็น map อื่นเนี่ย ก็บอกได้เลยนะครับ ถ้าอยากให้ผมเล่น map อะไร หรือเกมอะไรก็บอกได้นะ ตอนนี้เกมที่ผมเล็งๆก็จะมีแค่2เกมนะ Minecraft กับ The Sims ถามว่าเล่น The Sims ทำไมก็ อยากจำลองใช้ชีวิตของตัวเองบ้าง <laughs> โอเค ก็ว่าไปนู่นไหน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บาย